พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เนื่องในวันพืชมงคล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธี มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในการพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เนื่องในวันพืชมงคล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทำหน้าที่พระยาแรกนา ยาตราขบวน พร้อมด้วยเทพีคู่หาบทอง และเทพีคู่หาบเงิน ออกจากโรงพิธีพราหมณ์ มีราชบัณฑิตและพราหมณ์นำ ผ่านพระพลาพระที่นั่ง พระยาแรกนาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายบังคม แล้วไปยังลานแรกนา เจ้าพนักงานจูงพระโคเทียมแอก พระยาแรกนาเจิม พระโคพอ พระโคเพียง และไถ แล้วไถดะไปเดรีสามรอบ โดยขวางสามรอบ และหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว โหนหลวง ลั่นฆ้องชัย และไถกลบอีกสามรอบ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญเกษตรกร โดยแยกเป็นพระราชพิธีพืชมงคล เป็นพิธีสงฆ์ เป็นการประกอบพระราชพิธีวันแรก ซึ่งจัดขึ้นณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไปเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร แห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ หรือวันไถหว่าน อันเป็นพิธีพราหมณ์ โดยประกอบพระราชพิธี ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดขึ้นราวเดือน หก หรือเดือนพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนา อันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทย โดยในปีนี้กรมการข้าวจัดเตรียมพันธุ์ข้าวพระราชทานและพันธุ์พืช ซึ่งนำมาใช้ในงานพระราชพิธี โดยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพันธุ์ข้าวทรงปลูกในฤดูนา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา มาใช้ในงานพระราชพิธีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย พันธุ์ข้าวนาสวน ห้าพัน และพันธุ์ข้าวเหนียว สองพัน ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน บรรจุในซองพลาสติก แจกจ่ายให้บรรดาประสบนิกร ประชาชน และชาวนาทั่วประเทศ รับไปเป็นมิ่งขวัญ และความเป็นสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตร หลังจากพระยาแรกนาและเทพีกลับไปยังโรงพิธีพราหมณ์แล้ว พราหมณ์เสี่ยงของกินเจ็ดสิ่ง ตั้งเลี้ยงพระโค เพื่อพยากรณ์ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ในการนี้นายอภัยสุทธิสัง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่ถวายรายงานการพยากรณ์ เสี่ยงทายผ้านุ่งของพระยาแรกนา โดยปีนี้พระยาแรกนาตั้งสัตยาธิสถาน หยิบได้ผ้านุ่งห้าคืบ พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนพระโคกินน้ำและหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี และพระโคกินเหล้า พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอาภัยสุทธิสัง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำผู้ได้รับพระราชทานรางวัลในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณในด้านต่างๆ ประกอบด้วยเกษตรกรและบุคคลทางการเกษตรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบหก คน สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบสอง กลุ่ม สหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ด สหกรณ์ และปราชญ์เกษตรของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สาม สาขา คือสาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่น และสาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย สำหรับการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนี้ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ทรงสืบสานพระราชประเพณีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ปัจจุบันมีการปรับปรุงให้เหมาะสมแก่กาลสมัย คงเหลือไว้เฉพาะที่สำคัญ ซึ่งจะมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทูตานุทูตต่างประเทศและประชาชนมาร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แล้วร่วมชมพระราชพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นจำนวนมาก จากนั้นในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทอดพระเนตรการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวในแปลงนาสาธิต เพื่อใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในฤดูกาลถัดไปสำหรับผลการดำเนินงานแปลงนาสาธิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการปลูกพืชหมุนเวียนในแปลงนาสาธิตแห่งนี้ได้ผลผลิตถั่วเขียว เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ส่วนการปลูกข้าวสายพันธุ์หลักได้คัดเลือกพันธุ์ข้าวที่มีคุณลักษณะและความโดดเด่นด้านต่างๆมาปลูก เจ็ด สายพันธุ์ได้แก่พันธุ์ข้าวนาสวน ห้าพัน ประกอบด้วยข้าวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า กข เจ็ดเก้า กข แปดห้า กข เก้า เก้า หรือหอมคลองหลวง เจ็ดสอง และกขจหนึ่ง หรือวังทอง เจ็ดสอง และพันธุ์ข้าวเหนียว สองพัน ได้แก่กขหก และกขสองสี่ หรือสกลนคร เจ็ดสอง ได้ผลผลิตรวม สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ซึ่งถือเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน ทั้งนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งเจ็ดสายพันธุ์เข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนำไปบรรจุซองแจกจ่ายให้ประชาชนและเกษตรกรทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรของตนตามประเพณีนิยมเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ราษฎรเกิดความมั่นใจในการทำการเกษตรกรรมอันเป็นอาชีพหลักที่สำคัญของคนไทย จึงนับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตและความเป็นอยู่รวมทั้งส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศในทุกสมัย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานผ้าไตรสำหรับเชิญไปประกอบพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการบรรพชาศาสนาทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารประทานพระวโรกาสให้พระธรรมวชิระจินดาภรณ์สมคิดจินตมโนอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนำคณะเจ้าภาพในโครงการบรรพชาศาสนาทายาทเฝ้ารับประทานผ้าไตรสำหรับเชิญไปประกอบพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการบรรพชาศาสนาทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีกำหนดพิธีบรรพชาในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดตรีสวัสดิ์วนาราม อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ เก้าสิบแปด ปี ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นศาสนาทายาทสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยโครงการนี้เป็นหลักสูตรในการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกบาลี แผนกธรรม และศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ของโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งในแต่ละปีจะมีกุลบุตรเข้ารับการบรรพชาปีละ สี่สิบถึงห้าสิบ คน โอกาสนี้ประทานพระโอวาทความตอนหนึ่งว่า สามเณรคือเหล่ากอของสมณะ ซึ่งแปลว่าผู้สงบ ระงับจากอกุศลแล้ว สามเณรจึงมาหน้าที่รักษาศีลทั้งสิบข้อไว้ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ เพื่อเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เกิดสมาธิและปัญญา อันเป็นวิถีทางที่สงบระงับจากอกุศลตามหลักพระพุทธศาสนา อย่างไรก็ตามธรรมชาติของเด็กย่อมมีความซุกซน เอาแต่ใจหรือเบื่อหน่ายเกียจคร้าน มากบ้างน้อยบ้าง แตกต่างกันตามแต่ละบุคคล ซึ่งผ่านการอบรมสั่งสมมามากน้อยไม่เท่ากันเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพจึงขอฝากคติสั้นๆ ไว้ข้อเดียว เป็นการปฐมนิเทศเบื้องต้นไว้ณที่นี้ว่า เมื่อจัดการให้สามเณรครองผ้ากาสาวพัสถึงพระไตรสรณคม สมาทานสิกขาบทสิบเรียบร้อยแล้ว เด็กน้อยคนนั้นย่อมกลายเป็นนักบวช ดำรงสถานะเป็นบรรพชิต จึงต้องทำให้สามเณรมีสำนึกตระหนักอยู่เสมอว่า อสัญญโตบรรพชิโต ณสาธุ แปลความว่าบรรพชิตผู้ไม่สำรวมไม่ดี ธรรมชาติของทุกชีวิต ย่อมปรารถนาความดี ต้องการเป็นคนดี แต่จะดีได้อย่างไร ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ที่ปกครองดูแล ที่จะฉลาดในการอบรมสั่งสอน จึงขอฝากท่านผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ดำเนินโครงการ ตลอดจนท่านเจ้าภาพ ผู้สนับสนุนโครงการ จงเร่งหาหนทางบ่มเพาะเยาวชนผู้ร่วมโครงการ ให้เป็นผู้สงบ สำรวมระวัง ทั้งกาย ทั้งวาจา และทั้งใจ อันนับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความเจริญงอกงาม ในพระธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมยังความสำเร็จประโยชน์อย่างยิ่ง ทั้งในการศึกษาเล่าเรียน การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และการจะเป็นสมณะที่ดีในพระศาสนานี้ต่อไปในภายภาคหน้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด พร้อมกันทั่วประเทศ เนื่องในวันวิสาขบูชา ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชา วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิญาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ ในการนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ พร้อมพระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้ได้พระราชทานฤกษ์ในการปลูกพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีสำนักพระราชวังจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วทุกภาค ร่วมในพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ สถานที่ที่จังหวัดได้กำหนดขึ้น ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิดีทัศน์ ธรรมนาวาวัง ธรรมะพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชา เพื่อเผยแผ่ในพิธีดังกล่าวด้วย ซึ่งจะสามารถดูรายละเอียดของสถานที่ที่จังหวัดต่างๆ จัดพิธีได้ในเว็บไซต์ หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช